เวรบ่ายวันนี้ไม่รู้จะได้กินข้าวหรือเปล่านะคะ ต้องหาอะไรรองท้องก่อนค่ะ ช่วงนี้เวรบ่ายยุ่งทุกวันเลยค่ะทุกคน คนไข้เยอะแล้วก็เตียงข้างบนก็เต็มนะคะ คนไข้ก็เลยมาล้นที่ห้องฉุกเฉิน ทั้งคนไข้เคสเก่า เคสใหม่ที่มาคือแบบเยอะมากนะคะ บางทีก็ทำไม่ทันคนไข้เลยค่ะทุกคน บางคนก็รอนานมากแบบหลายชั่วโมงมากก็เห็นใจนะคะ แต่ว่าพยาบาลแบบไม่กี่คนอะมันทำไม่ทันอะทุกคน ขอโทษคนไข้ทุกคนด้วยนะคะ คือทำไม่ทันจริงๆอะเจาะเลือดอยู่ดีๆมีคนไข้ฉุกเฉินมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องวิ่งไปดูคนไข้ที่ฉุกเฉิน คนไข้ที่เจาะเลือดอยู่ ก็ยังงงอยู่เลยค่ะว่าอ้าวพยาบาลไปไหนแล้วแบบทิ้งคนไข้ไปแล้วจริงๆนะคะ คือห้องฉุกเฉินอะมันอะไรที่แบบเร่งรีบจริงๆอะค่ะ ใครฉุกเฉินกว่าเราก็ต้องช่วยก่อนนะคะทุกคน คนไข้บางคนมาถามว่าถึงคิวตรวจหรือยัง คือจริงๆอะห้องฉุกเฉินจะไม่ได้ตรวจตามคิวนะคะ จะเรียกมาซักประวัติตามคิว แต่ว่าจะประเมินตามความเร่งด่วนนะคะ คุณหมอเขาจะเรียกตามความฉุกเฉินเร่งด่วน ใครฉุกเฉินกว่าก็ต้องดูก่อน บางคนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างมีดบาดหกล้มเข่าถลอกเงี้ย ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมอุบัติเหตุถึงไม่ได้ตรวจสักที ก็คือหมอเขาดูตามความฉุกเฉินนะคะทุกคน แต่ก็เห็นใจคนไข้ที่รอนะคะ บางคนรอแบบหลายชั่วโมงมาก วันนี้หน้าก็คือดีขึ้นแล้วนะคะ รอยก็คือใกล้จะหมดแล้ว รอยแดงเหลือนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็คือยังมีรอยนิดหน่อย ทากันแดดค่ะ แดดแรงมากนะคะ คุณหมอบอกว่าเริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะคะ แต่ว่านั้นก็ยังไม่อยากแต่งเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวขอพักไปก่อน แต่มันเป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจแต่งหน้านะคะ ขี้เกียจแต่งหน้ามากอะบางทีมันเสียเวลาทุกคนมันแบบบางทีคือการแต่งหน้าแต่ละทีนะใช้เวลาแบบหลายนาทีมากเลยนะ แค่นี้พอแล้วค่ะ แต่ว่าใต้ตานี่คือแบบ <gasps> ปัญหาใต้ตาดำ <sighs> วันนี้สระผมนะคะ เพราะว่าผมมันไม่ไหว ก่อนไดร์ผมเหมือนเดิมค่ะ ลงสเปรย์กันความร้อน และไม่พออันนี้ก็คือวิตามินบำรุงเส้นผมนะคะ ที่นัทใช้ประจำ กันความร้อนได้แล้วก็ทำให้ผมเงางาม ก็จะลงแบบนี้เลย อันนี้จะมีความมันนะคะ ผมเราก็เลยจะเงา แต่ว่าถ้าเป็นสูตรน้ำอ่ะ อันนี้นะคะ เราฉีดแบบทั่วแบบนี้ได้เลย เพราะว่าน้องเขาจะเป็นน้ำไม่ได้มันนะคะ เดี๋ยวนั้นขอว่าไปไดร์ผมแป๊บนึงนะคะทุกคน วันนี้ใช้เวลาไดร์ผมเร็วมากค่ะ ไม่ถึง 5 นาทีเลย น่าจะเพราะนัทตัดผมด้วยนะคะ คือแบบไปสไลด์ผมตรงนี้ออก ผมก็เลยแบบจะบาง ก็เลยไดร์ง่ายหน่อย ดีเหมือนกันค่ะ ประหยัดเวลา ลงวิตามินอีกนิดหน่อยนะคะ ชอบให้ผมมันเงา หอมมาก นี่นะคะ ของเลอซาชานะคะ ไปลองตำกันดูค่ะ สร้อยเส้นประจำที่ใส่บ่อยมาก วันนี้จะไม่เขียนคิ้วค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนกันคิ้วให้ เพื่อนที่แผนกคนนึงนะคะ กันคิ้วสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนกันคิ้วให้ เพราะว่าไม่มีเวลาไปแว็กคิ้วเลยค่ะตอนนี้ คิ้วก็คือรกมาก วันนี้จะทาลิปออยล์ของเคที่ดอ น้องเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ คือไม่แห้งเลยนะคะ ผ่านไปหลายชั่วโมงมากก็คือยังมีความแบบเป็นลิปออยล์อยู่นะคะ ดีค่ะ แต่ว่าน้องสีค่อนข้างแบบบางมากนะคะ ขอลงสีเพิ่มนิดนึง เรียบร้อย ฉีดน้ำหอม ฉีดที่ขาด้วยค่ะ หุงข้าวไว้เมื่อคืน คิดว่าจะตื่นมากินสายๆ แต่ไม่ตื่นค่ะ คือแบบนอนยาวถึงบ่าย 3 เลย นัทก็จะห่อข้าวไปทำงานนะคะ แล้วก็รองท้องด้วยอาหารแบบนี้นะคะ สะดวกดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสักเย็นๆ คิดว่าน่าจะไปทานข้าว แต่ถ้าไม่ได้ทานก็คงเป็นดึกๆ ค่ะ
เป็นสภาพแวดล้อม เพราะการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคนที่อยากเปลี่ยนตัวเอง สองก็คือ สามก็คือเวลาครับ เลือกใช้เวลาที่ และห้าครับ คือความคิด เพราะการเป็นก่อเกิดจากความคิด จนกลายเป็นความเชื่อ เราจะต้องเปลี่ยนได้ หากเรารักตัวเองใส่ความรักลงไปในทุกการกระทำ
ไปทำงานกัน โกโก้ โรงพยาบาลตากสินค่ะ